ครับฉะนั้นผมแถมเรื่องแปลกๆงง,งงๆอีกหนึ่งเรื่องแล้วกัน <c oughs> เป็นเรื่องราวการฟ้องร้องนะครับของฮอลลี่เบอร์รีนะครับที่กล่าวหาอาดีตสามีของเธอว่าเกาะลูกกินครับ <c oughs> ข่าวนี้นะครับกาเบรียลออบรีครับ <c oughs> ซึ่งเป็นอดีต <c oughs> แฟนหนุ่ม <c oughs> ในแบบสุดหล่ออายุ39ปีของฮอลลี่เบอร์รีนะครับ เ,เขาก็ออกมาโต้อตอบนะครับนักแสดงสาวชื่อดังทันทีหลังจากที่เขาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไม่ทำงานนะครับเอาแต่เอาเงินเนี่ยนะครับที่เป็นค่าเลี้ยงดูบุตรของฮอลลีเบอร์รี่ที่จ่ายทุกเดือนเนี่ยนะครับที่จริงๆแล้วฮอลลีเบอร์รี่เนี่ยเอามาจ่ายให้กับลูกสาวของเขานะครับอายุ6ขวบ เขาบอกว่ายังไงก็ตามนะครับเขาจะสู้จนถึงที่สุดแล้วจะไม่ยอมลดเงินลงเพราะว่าเขาถูกกล่าวหาทําให้เสื่อมเสียเก<ช>ียรตินะครับเพราะรเขายังทํางานอยู่ไม่ได้เกาะลูกกินแม้แต่น้อยคือฟังแล้วอาจจะงงขึ้นมันอย่างนี้คุณผู้ชมครับถ <า S 2> ้าเกิดไม่เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนนะครับก่อนหน้านี้เองครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮอลลีเบอรี่รได้ออกมายื่นฟ้องต่อศาลว่าจะขอลดเงินค่าเลี้ยงดูลูกจากเดือนละ1 0,000 6,000ดอลลาร์ 6, สหรัฐนะครับเหลือ <are> เพียงเพียงแค่3,000ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นโดยให้สาเหตุว่าเงินเนี่ย <very> ให้มากไปทำให้กราเบลเองเนี่ยไม่ยอมทำงานนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับแหล่งข่าววงในที่สนิทกับกราเบลก็ออกมาบอกว่าในแบบหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับเตรียมที่จะฟ้องกลับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขายังทํางานอยู่แม้ว่าจะไม่เยอะเท่าเดิมเพราะว่าต้องเลี้ยงดูลูกนะครับบางครั้งก็ต้องปฏิเสธงานที่ติดต่อมาเพราะว่าติดในเรื่องของการเดินทางไปสถานที่ต่างๆครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกฎหมายครอบครัวของแคลิฟอร์เนียเนี่ยมีการคำนวณจำนวนเงินค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับด้วยการประเมินรายได้ไม่ไว่าจะเป็นของพ่อและแม่ว่าใครมีมากกว่ากันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะกำหนดตัวเลขออกมาในกรณีข้อตกลงของฮอลลี่กับแกบรเบียลนั้นนะครับถูกกำหนดให้คนที่ได้ที่มีเงินเยอะกว่าหาเงินได้เยอะกว่าเนี่ยคนนั้นต้องเป็นคนเลี้ยงดูนั่นก็คือฮอลลี่เบอร์รี่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เองแหล่งข่าววงในก็บอกการฟ้องกลับในครั้งนี้ g กรเวลมีสิทธิ์ที่จะชนะสูงครับเพราะเขามีทนายความที่เก่งและชนะคดีมาโดยตลอด mm hmm. และข้อกล่าวหาของฮ o ลลี b เบอรเองก็ไม่มีน้ำหนักมากพอครับงงไหมนะนี้ก็แอบ เสงเนื้อใครรวยกว่าคนนั้นก็ต้องแบบรับผิดชอบมากกว่าเงี้ยไม่แต่ถ้าเกิดคุณถ้าคุยมองจริงๆอย่าไปมองว่าหญิงว่าชายเลยผมว่ายริงๆผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขาเรียกว่าความสามารถเท่ากันก็มามองสิว่าใครที่หาเงินได้มากกว่าแต่งงตรงที่ว่าทําไมแบบพาริเบอรี่ไม่เลี้ยงลูกเองก็เขามีสามีใหม่ไงแล้วก็มีครอบครัวใหม่ไงแตถ้าผู้ชายก็มีใหม่ไม่ใช่หรอ ก็คงตกลงกันอย่างนี้แหละเนาะก็จ่ายไปเธอแต่ส่วนใหญ่ก็จะเก็บี่แม่เลี้ยงไงอะไรนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแม่ที่ต้องเลี้ยงไงแต่ว่าตัวคุณแม่เองก็ไปมีสามีแล้วก็มีครอบครัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วไงก็ให้แต่พ่อนายแบบเหลเลี้ยงไฉพา่พ่อยแซบอยู่เลยอ่ะตายละอยากจะไปรับเลี้ยงนี่ตัวเองเหลือเวลาไม่ถึงเดือน